กระบองเพชรที่จะปลูกในวันนี้นะคะ ก็จะมีกระบองเพชรที่ปาดจากต้นแม่นะคะ ต้นตอของเขาเนี่ยแล้วผึ่งแผลให้แห้งแล้วนะคะ เจ็ดวัน แล้วก็เป็นกระบองเพชรที่เราล้างรากนะคะ ตัดแต่งรากเรียบร้อยแล้ว หรือถ้าใครสั่งออนไลน์แบบเคาะดินนะคะ ล้างรากมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบที่นกหยิบให้เพื่อนๆดูกันนะคะ นี่แบบนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นยิมโน แอล บี ไฮบริดนะคะ ก็เป็นสายพันธุ์หนึ่งที่ทนทานค่ะ ต่อมาก็จะเป็นหน่อนะคะ หน่อที่นกเด็ดมาตอนต้นคลิปค่ะ เลือกหน่อที่โตๆไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆ กระถางที่ใช้ในวันนี้ก็จะเป็นกระถางสองนิ้วค่ะ ซึ่งมีรูระบายน้ำอยู่ข้างล่างนะคะ จริงๆ กระถางที่ไม่มีรูระบายน้ำก็สามารถใช้ได้ แต่ว่าจะควบคุมความชื้นยาก สำหรับผู้ที่เริ่มต้นก็ควรที่จะใช้กระถางที่มีรูระบายน้ำแบบนี้ รองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับค่ะ หรือจะเป็นหินภูเขาไฟก็ได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนมี หรือจะเป็นถ่านดำทุบก็ได้ค่ะ แต่ว่ากาบมะพร้าวสับก็เป็นวัสดุที่หาได้ง่ายนะคะ ดินปลูกที่เราผสมไว้ค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยดินปลูกนะคะ ชั้นต่อมา สูตรดินนะคะก็ไม่ได้ตายตัวค่ะ เพื่อนๆท่านไหนนะคะ สะดวกที่จะซื้อส่วนผสมมาผสมเองก็ได้ หรือว่าจะซื้อดินปลูกกระบองเพชรโดยเฉพาะก็ได้นะคะ จากนั้นใส่สตาร์เกิลจีอีกรอบนึงนะคะ ก่อนหน้านี้เราเคยผสมลงไปที่ดินปลูกด้วยนะคะ สตาร์เกิลจีก็ใช้กันเพลี้ยกันแมลงต่างๆ เพลี้ยก็อย่างเช่นเพลี้ยหอยแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าเราใส่สตาร์เกิลจีลงไปเนี่ย เพลี้ยหอยก็จะไม่มีนะคะ อันนี้ก็เป็นเพลี้ยแป้งนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นขาวๆ เป็นฝ้าๆนะคะ แล้วก็มีตัวเล็กๆนะคะ จากนั้นนะคะก็ใส่อาหารให้เขาสักหน่อยค่ะ เป็นปุ๋ยละลายช้า หรือว่าปุ๋ยออสโมโคสนั่นเองนะคะ กระบองเพชรก็เป็นพืชที่ต้องการสารอาหารเหมือนกันนะคะ แต่เราจะไม่ใส่ในจำนวนที่เยอะนะคะ ห้าถึงสิบ เม็ดก็พอ จากนั้นเราก็นำส่วนที่เราปาดออกแล้วก็ผึ่งแผลแห้งเจ็ดวันแล้วนะคะ ลงปลูกแบบนี้ได้เลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะเขายังไม่มีราก แต่ถ้าเราปลูกหรือชำไว้อย่างนี้สัก หนึ่งถึงสอง เดือนเนี่ย รากเขาก็จะเริ่มมาแล้วค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการขยายพันธุ์ที่สามารถทำได้ ต่อมาสำหรับกระบองเพชรที่ล้างเปลือยรากมาแบบนี้ เราก็สามารถลงปลูกได้แบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ สำหรับหน่อที่เราเด็ดมาก็สามารถลงปลูกแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ ไม่ต้องกดลงไปลึกนะคะ เพียงแค่วางลงไปให้ส่วนของลำต้นจมไปสักประมาณ ถ้าวัดเป็นไม้บรรทัดก็ประมาณ สาม มิลไม้บรรทัดนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะโรยหน้ากระถางด้วยหินโรยหน้ากระถางอันนี้ก็หาซื้อได้ทั่วไปนะคะ ตามร้านขายต้นไม้ก็จะมีจำหน่ายนะคะ โรยเพื่อที่จะพยุงลำต้นหรือว่าพยุงหน่อที่เราจะปลูกลงไปเนี่ยค่ะ ไม่ให้เขาขยับหรือว่าล้มนั่นเองนะคะจากนั้นเราก็จะรดน้ำลงไปเลยค่ะ เพราะว่า กระบองเพชรแต่ละต้นนะคะ แต่ละสามชนิดนี้ที่นกปลูกให้เพื่อนๆดูก็คือแห้งสนิทหมดแล้วนะคะ ช่วงลงปลูกใหม่เราจะไม่รดน้ำทีละเยอะๆนะคะ จะแค่หยดๆแค่นี้นะคะ รดทุก สามถึงสี่ วันค่ะเพื่อนๆ ที่ตั้งวางนะคะ ก็วางไว้ในที่ที่เป็นแสงแดดแบบรำไรแบบนี้นะคะ พรางแสงก่อนอย่าเพิ่งออกแดดจัดนะคะ ค่อยๆเพิ่มแดด ค่อยๆเพิ่มน้ำไปทีละนิดทีละนิดนะคะ เพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์แนะนำบอกนกมาได้ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกนกมาได้เช่นกันค่ะ นกขอฝากให้เพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube Wichulada's Garden เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ หรือจะเข้าไปทักทาย พูดคุยกับนกได้ที่ Facebook Wichulada's Garden ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ